ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาอยู่กับเพชรบริตาเอก นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอัปเดตนะครับ นี่อัปเดตเต็มเลย โอเคมาดูอัปเดตกัน อัปเดตอันที่หนึ่งคือ ใครเปิดซัก เดี๋ยวผมจะค้างไว้ตรงนี้ให้นะ ให้ทุกคนอ่านเอง แต่ที่ผมก็อ่านออกแหละภาษาอังกฤษอ่านไม่ค่อยออกภาษาไทยอ่านออก แต่ผมว่าให้คุณอ่านดีกว่า ให้คุณอ่านแทน อ่ะ ผมให้เวลา โอเคไปต่อครับ อ่า นี่คือจุดเด่นเลยที่ผมไม่ผมกลัวอยู่นะ ผมไม่อยากเปิดได้ตัวไททานิกเลยน่ากลัว จริงๆครับ ผมกลัวมาก เห็นตัวไททานิกอะไม่เห็นเลย โอ้ยน่ากลัว โอเค หมดแล้ว โอเค ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับ ก็บ๊ายบายนะครับ ผมก็แค่มาให้มาดูอัปเดตนะครับ บาย